เมื่อวานตอนค่ำเปิดทีวีดูในโทรศัพท์ในตลาดนะครับ ดูได้ปกติ แต่ของเพื่อนใช้เครือข่ายสีเขียว เดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รวมภาษีก็ ห้าร้อย กว่า ของเขาก็มีอาการกระตุก เขาถามว่าผมใช้อะไร ผมบอกว่าผมใช้ ที โอ ที ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาถามว่าแล้วที่สวนใช้ได้ไหม ก็วันนี้ก็เรามาอยู่สวนนะครับ อันนี้เป็นต้นลำไย ผมก็จะมาเช็ค speed ที โอ ที เขาบอกว่าถ้าที่สวนใช้ได้เขาก็อยากจะใช้บ้าง ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะเขาใช้สองเดือนก็พันกว่าแล้ว อันนี้ก็เป็น สี่ จี ที โอ ที Mobile นะครับ เอ็น ที Mobile ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดาวน์โหลด ห้าสิบจุดหนึ่ง เมกะบิตต่อวินาที ดาวน์โหลดคือการที่เราจะดูทีวีดูคลิป ก็ต้องดาวน์โหลดมาดูนะครับ ส่วนอัปโหลดได้ สี่จุดสี่เก้า เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลดคือสิ่งที่เราจะส่งขึ้น Facebook ส่งขึ้น ไลน์ หรือส่งขึ้น YouTube นั่นคือการอัปโหลด ความล่าช้ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยี่สิบหก มิลลิวินาทีนะครับ นี่คือ เอ็น ที Mobile นะครับ ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทดสอบเมื่อวันที่ สิบ มกราคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีใกล้ๆกันนี่ก็คือประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ นี่ตราด จันทบุรี และนี่ก็คือเมืองกัมพูชานะครับ หลังจากเห็นว่าที่สวนใช้ได้ก็วันนี้ก็ไปซื้อมาเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็ไปซื้อมาเลย ส่วนเครื่องนี้คือเครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ เครื่องที่เคยใช้เดือนละ ห้าร้อย กว่าค่ายสีเขียวนะครับ ตอนนี้มาใช้เครือข่าย เอ็น ที Mobile ปีละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนเครื่องนี้แล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ยังทำ speed ได้ดีอยู่นะครับ บน สี่ จี ที โอ ที Mobile นะครับ เครื่องนี้ก็ทำได้ดาวน์โหลด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลด สี่จุดเจ็ดหก เมกะบิตต่อวินาที เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เครื่องที่เพิ่งซื้อซิมมานะครับ อันนี้เครื่องที่เคยใช้ ทั้งสองเครื่องนี้เป็น เป็นซิมชนิดเดียวกันนะครับ แพ็กเกจเดียวกัน อยู่พื้นที่เดียวกัน คำตอบก็คือเครื่องนี้เป็น Oppo A อะไรนะ Oppo เอ หนึ่ง เจ็ด นะครับ เครื่องนี้เป็น เครื่องนี้คือ Oppo เอ หนึ่ง เจ็ด นะครับ ส่วนเครื่องนี้ ชาวบ้านทั่วๆไปก็คงไม่รู้จักนะครับ แต่ว่านักเล่นโทรศัพท์ก็จะรู้จักดีนะครับ Infinix สิบสอง Pro ห้า จี ครับ